สวยจ้ะ เออ ดอกนี้ได้หมุนอีกปะ10มา280สวยจ้ะ เออ ทุบไปจ้ะ มันสวยนะ เออ ลงมาจ้ะ ทุบซะ นี่แน่ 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 เจไปจ้า เออ นั่นแหละปะ สวยจ้ะ ดีค่ะ ชอบซอชอบซอชอบ เพื่อนๆอย่าลืมนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ซอด้วยเนาะ ใครอยากเล่นอยากตามก็ลิงก์ใต้คลิปไปกดไปตามได้เลย เออ มา ขออีกจ้ะ 16,452 บาท สวยมาก
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงและสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะคะ
สวีดัสสวัสดีจ้ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราอยู่กับเกม The Great Icescape กับช่อง Turbo No 1 เหมือนเดิมนะจ๊ะกับซอโบจ้าวันนี้นะซอโบพกทุนมา 10,000 บาทเนาะเดี๋ยวมาลองดูว่าเพนกวินของเราเนี้ยจะแตกดีหรือเปล่าเดี๋ยวซอขอเพิ่ม bet ก่อนระดับซอเนาะโอเคซอขอลองก่อนโอเคอ่ะไปจ้ะ100เนาะเพื่อนๆคนไหนเข้ามาแล้วนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ซอด้วยเนาะใครอยากเล่นอยากตามอยากลองก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะจ๊ะไปกดไปตามด้วยจ้ะโอเคจ้ะ120โอเคเพื่อนๆคนไหนนะถ้าเกิดยังไม่มีแบบเกมในดวงใจก็ลองดูเกมนี้ดูเนาะเดี๋ยวซอลองเล่นเป็นแนวทางให้เอ้ยอ่ะฮะ40 บาทโอเคแตกจ้ะมันน่าแตกนะ10อะไป A ไม่แตกนะ Q ไม่แตกอีกจ้ะมา9ก็ได้ K ไปK ไม่แตกนะไปเพื่อนๆอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ซอด้วยเนาะเพนกวินกูไม่ทุบเลยวะโอ้โหเดี๋ยวจะปะทุบเพนกวินแล้วนะมาโห10ไปโอ้โห อ่ะ320ดอกนี้สวย อ่ะ ไปต่อจ้ะ มันต้องทำให้มันแตกๆไปเว้ยมันจะได้แบบ ตัวอื่นจะได้ลงได้ไงอันนี้คือถ้ามันไม่ น้ำแข็งมันไม่แตกก็ ตัวอื่นก็ลงยากนะเพื่อน ไป60มาจ้ะ40จ้ะ เอ้ย เคไม่แตกวะเพื่อน ไป ดอกนี้ครับ เคไม่นะจ๊ะ เอไป คิวไม่ลงนะจ๊ะ นั่นแหละดอกนี้ปะ ปลาหมึก เฮ้ยมันปลาหมึกหรือเปล่าวะ ปลาหมึก ปลาหมึก ปลาหมึกมันอยู่ในน้ำแข็งได้เหรอวะ ฮะสองงงวะไป ต่อ30หมุนอีกเหมือนเดิม อ่าฮะเพื่อนๆอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ซอด้วยนะใครอยากเล่นอยากตามก็ลิงก์ใต้คลิปเลยจ้าไปลองไปเล่นไปตามเลย160เอ้ย10ไป9ไม่ลงนะถ้า9ลงนะนั่นแหละมา พลาด A ไปหน่อย Q จ้ะ ปะเจ๊ อ่ะ แมวน้ำเปล่าวะ มา40ป่ะ ดีจ้ะ มันก็แข็งเร็วจังว่ะ อ่ะ เพื่อนๆนะ เล่นน่ะอย่าใจร้อนนะเว้ยค่อยๆใจเย็นนะ มันก็ต้องมีบ้างแหละหมุนแบบเกลือๆไปอ่ะ นะ นะ320ไป สวยจ้ะ ซอชอบ มา อ่ะ แทบจะไม่มี รูให้ลงแล้วไป เอแตกนี่แตกได้นะแตกดีเขาแตกดีได้320มันก็สวยอยู่ เอ้ยมานำไม่ลงวะ10ไปจ้าโอเค อ่าฮะ120ก็มาครับ อ่าฮะ ทีหนึ่งแล้วก็จะหายไปนะ เอไม่ลงนะ มาดอกนี้จ้ะ 160ปะ เอไม่ลงนะ นั่นไงเอกมาแล้วจ้า นี่แหละดอกนี้จ้าเริ่มเต็มแผงแล้วจ้าสวยจ้า มันต้องค่อยๆทุบไปเว้ย ว้าวได้หมุนโบนัสซ้ำสวยค่ะมาจ้ะคูณ2ไป200 บาท 1,024 บาทสวยค่ะ มาแล้วนะค่อยๆมานะค่อยๆมาแล้วนะ ปลาหมึกมา อีหนูเท่าไหร่วะ ทุบไปซะ อ่ะดอกนี้ไปอีกจ้ะคูณ2ไปเลยจ้ะ280 บาทสวยค่ะเป็น 2,100 แล้วเว้ย ลงไปจ้ะ สวยค่ะ ถึงเวลานางแตกนางแตกดีแล้วจ้ะว่าไม่ได้นะ 3,200 โอ้ย เลิศกระทุบไปเลยจ้ะ มาเอ้ยนี่แหละดอกนี้จ้ะคูณ2ไปจ้า 2,500 สวยค่ะ มาอีกค่ะต่อจ้ะ นี่แหละ120ไป เป็น 2,700 สวยค่ะ ทุบ นี่แหละดอกนี้สวยจ้า เลิศค่ะ ทุบไปซะ ดีค่ะมาอีกจ้ะ ขออีก เอ้ย 2,700 แล้วนะเพื่อนๆ คูณ4ไปจ้า บวกไปอีก240สวยจ้า ดอกนี้ได้หมุนอีกปะ10มา280สวยจ้า ทุบไปจ้ะ มันสวยนะ ลงมาจ้าทุบซะนี่แน่นี่แน่นี่แน่เจไปจ้า นั่นแหละปะ สวยจ้ะ ดีค่ะ ชอบซอชอบซอชอบเพื่อนๆอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ซอด้วยเนาะใครอยากเล่นอยากตามก็ลิงก์ใต้คลิปไปกดไปตามได้เลย มา ขออีกจ้ะ 16,452 บาทสวยมากดีจ้ะถึงบทนางแตกนางแตกดีนะเพื่อนๆถือว่าเลิศถือว่าเลิศ ไปจ้ะ100จ้ะ โอเคเพื่อนๆอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ซอด้วยเนาะสำหรับถ้าใครสนใจลองเล่นเกมนี้ก็ไปคลิกไปตามได้เลยซอทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเนาะลองไปเล่นลองไปตามก็ได้ถ้าเกิดคนไหนทุนไม่เยอะก็ค่อยๆแบบ เบ็ดน้อยๆไปเนาะ ตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจก็เกมนี้เนาะโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่า คลิปนี้ซอไปก่อนเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันจ้า
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.